สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับก้องออโต้โมทีฟนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสายเด้าอีกแล้วนะครับ Cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันสิบเก้า นะครับ Cbr R หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันสิบเก้า เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ ปลดเกียร์หกนะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเจ้าของรถเขาจะเอาปุ้งปั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ แล้วก็เบื้องต้นมาดูกันว่าปลดเกียร์หกนะครับเหมือนเดิม เด้าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปดูหลัง remap กัน โอเคครับ โอเคไหมลูกค้า โอเคครับ โอเคนะครับ ครับผมโอเค